จากโจทย์นะคะให้เมทริกซ์ A เท่ากับ สาม เอ บี ศูนย์ เอ หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เมื่อ A และ B เป็นจำนวนจริง ถ้าโคแฟกเตอร์ สอง หนึ่ง ของเมทริกซ์ A เท่ากับ สอง และ det A เท่ากับลบสอง แล้ว A บวก B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ นี่คือ แพท หนึ่ง ปี หกสาม นะคะ เราจะหาโคแฟกเตอร์ ij นะคะ ได้จากลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณกับ minor i บวก j โดย minor นะคะ จะหาได้จากตัดแถว i และตัดหลัก j แล้วหา det ตัวที่เหลือนะคะ ปลนะคะ ij ก็คือแถวกับหลักค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โคแฟกเตอร์ สอง หนึ่ง ที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ ก็เท่ากับ สอง เราจะหานะคะ เราก็นำสูตรมาแทนเลยค่ะ ก็คือลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งคูณกับ minor สอง หนึ่ง เท่ากับ สอง ยกหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้ลบหนึ่งคูณกับ minor สอง หนึ่ง ก็คือตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น a b หนึ่ง ศูนย์ ก็ได้เท่ากับสอง แล้วก็จะคูณลงคูณขึ้นนะคะ เพื่อหาเดตของ minor สอง หนึ่ง ก็จะได้ลบหนึ่งคูณกับศูนย์ลบ b เท่ากับสองค่ะ ก็จะได้ b เท่ากับสอง ต่อมาเราจะมาหา a นะคะ หาได้จาก det a เท่ากับ สาม a b ศูนย์ a หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เราก็จะต่อแถวต่อหลักเข้าไปนะคะ ก็จะเพิ่ม สาม a ศูนย์ a ลบหนึ่ง หนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็น det a เนี่ยเรารู้แล้วว่าคือลบสอง เราก็ได้เท่ากับลบสองเท่ากับศูนย์ลบ a บวกศูนย์ ศูนย์ลบ a บวกศูนย์นี่จะมาจากการคูณลงนะคะ ลบกับการคูณขึ้นก็จะคือ ก็จะได้ลบ ab บวกสามบวกศูนย์นะคะ เราจะเอาสองตัวนี้มาลบกัน ก็ได้เท่ากับลบสองเท่ากับลบ a บวก ab ลบสาม ซึ่ง b เนี่ยเราคือสอง เราก็จะแทนค่าลงไปเลย ก็จะได้เป็นลบสองเท่ากับลบ a บวกสอง a บวกสาม เพราะฉะนั้นเราจะย้ายฝั่งลงมานะคะ ก็จะเป็นลบสองลบสองบวกสามเท่ากับหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่ง แล้วลบ a บวกสอง a ก็จะได้ a นะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับ a แล้วเขาถามหา a บวก b ก็จะเป็นหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ตอบข้อห้าค่ะ